ชุดดำทำธุรกิจสีขาวบนโลกออนไลน์แชร์กระจ,ยระจายส่งแสงสว่างนำทางผู้คนกดที่มันไม่ดีเราก็คงต้องฉีกให้มันขาดไปสอนฟรีให้ด้วยใจเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ What the hell? เดอะเมจิกอะคาเดมีวันนี้มีความภาคภูมิใจนะคะที่ได้พาทั้งครูทั้งโคช้ชนะศาสตร์ทางด้านความงามและการทำกรตลาดออนไลน์มาขึ้นรับรางวัลอันทรงเกียรติรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีค่ะรางวัลเวิร์กคลาสอวัดและก็ยังมีหลายๆคนที่ได้รางวัลอะไรคะเอเชียซา a ด์อวัลดเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนจะออกไปสร้างคุณค่ากับสังคมออกไปช่วยแก้ปัญหาโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องความไม่มั่นใจความสวยความงามและคนที่ขาดในเรื่องของ พลังงานที่จะสร้างเรื่องดีๆสร้างเรื่องบวกๆสู่กับประเทศไทยวันนี้พวกเราให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะทำแบบไม่หยุดเพื่อให้ประเทศไทยของเรานะได้เป็นหนึ่งในท็อปเอเชียในเรื่องของด้านความงามและรางวัลแบบนี้จะส่งต่อกับคนที่รู้จักเราใครรู้จักเราเขาจะโชคดีมากขอบคุณเวชีนะคะเว r ร์คลา s s อร์ดในวันนี้มากค่ะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณทีมงานขอบคุณลูกค้าขอบคุณคะแนนโหวต ขอบคุณเสียงโหวตนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านออนไลน์เสียงโหวตจากกลุ่มลูกค้าที่วันนี้นะคะให้แบรนด์ของเราค่ะแม่มดออนลไลน์หรือว่า The Magic Academy ได้รับรางวัลมากกว่า30รางวัลในงานนี้ค่ะเราสัญญาเราจะทำให้ดีที่สุดถูกไหมคะใครเจอเราคนนั้นโชคดี